พี่เปาครับแล้ว RTX 5060 เนี่ย เวลาเปิด Multi Frame Gen แบบเนี้ย Multi Frame Gen กูทำงานแล้วนะ 4x แล้วนะ
ครับผม
ครับเนี่ยแหละครับ 4x ภาพเนี่ยไม่ต้องวุ้นไม่ต้องอะไรนะ ดูไหลกว่าไอตัวคือปิดเฟรมก็รู้อ่ะปิดต้องไปดู ดูไหลกว่าเยอะเลยนะ
เหมือนมี motion blur อะ
มันมี Input lag ไหมคำตอบคือมันไม่มี ผมบอกได้ 2 แบบ Input lag คือเวลามันหมุนช้าแบบเขาเรียกว่ามี latency มี Input lag คือตัวละครไม่ตามทันเมาส์หมุนไม่ทัน 1 คือมันไม่มี Input lag เพราะว่าอันดับแรก latency ระหว่างที่ผมโชว์ มันต่ำมากคือ 50 70 millisecond เท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ 200 millisecond ขึ้นไป อันนั้นแหละน่ากลัว ถูกต้องไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรเฟรมต้น เฟรมต้นของ RTX 5060 คือเฟรมตั้งต้นที่ก่อนจะไป frame gen น่ะสมมติว่า frame gen ที่ออกมาเป็น 240 เฟรม แสดงว่าเฟรมต้นมันอยู่แถว 50 60 นะ ถูกต้องไหม50 60 เฟรม ถือว่าเป็นเฟรมต้นที่อยู่ในระยะปลอดภัย ที่เอาไปทำ multi frame gen แล้วมันจะไม่เกิด Input lag แต่ถ้าสมมติว่าเปิด 4x ไปแล้ว frame rate ได้แค่ 70-80 เฟรม อันนั้นแหละ Input lag จะมาก็คือ 80 หาร 4 เท่ากับ 20 เฟรมแท้ๆจริงนะเนี่ย Input lag มันจะมาจำไว้เลยนะครับ ถ้า multi frame gen ประมาณสัก 240 180 240 290 พวกเนี้ยมันจะไม่มี input lag เพราะอะไร เพราะตัวเลขที่ได้มาจาก 4x มันสูงมาก แสดงว่าเฟรมตั้งต้นมันก็ต้องสูง และอย่างหนึ่งคือปัจจัยคือ 5060 อ่ะ มันแค่ Full HD อ่ะ resolution มันไม่ได้ละเอียดเหมือน 2K 4K อ่ะดังนั้นเนี่ยแค่ 5060 เนี่ย Full HD เนี่ยอันเนี้ยถือว่าผ่านเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้ว resolution ไม่สูงเฟรมตั้งต้นมันสูงก็ไม่เกิด input lag ก็ตามนี้นั่นเองครับ